ในวันที่ 23 ตุลาคม 2567 ตลาดหุ้นวอลล์สตรีทปิดตัวลงด้วยดัชนีดาวโจนส์ที่ลดลงถึง 409.94 จุด หรือ 0.96% การร่วงลงนี้เกิดจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 3 เดือน ซึ่งทำให้นักลงทุนเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ในอนาคต หุ้นกลุ่มเมกะแคปเช่น Nvidia Apple Meta และ Amazon ซึ่งมักมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนั้นต่างได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์นี้โดยหุ้นเหล่านี้ลดลงตั้งแต่ 2% ถึง 3% ซึ่งเป็นตัวฉุดรั้งดัชนี NASDAQ ปิดลบกว่า 296 จุด นอกจากนี้ดัชนี S&P 500 ก็ลดลงด้วยเช่นกันกว่า 53 จุด ความกังวลของนักลงทุนยังได้รับแรงหนุนจากรายงานการเงินของบริษัทหลายแห่งหุ้น McDonald's ร่วงลงถึง 5.12% หลังพบการระบาดของเชื้ออีโคไลในผลิตภัณฑ์แฮมเบอร์เกอร์พาวเดอร์ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ป่วยจำนวนมากขณะที่หุ้นของ Coca-Cola ก็ลดลงกว่า 2% แม้ว่าบริษัทยังคงคาดการรายได้เติบโตในปีนี้เท่าเดิมก็ตาม ในทางกลับกันหุ้นของ Texas Instruments ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์พุ่งขึ้นกว่า 4% หลังรายงานผลกำไรไตรมาสที่ 3 สูงกว่าที่คาดการณ์เช่นเดียวกับ AT ซึ่งปรับตัวขึ้น 4.60% หลังรายงานจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ถึงแม้จะมีความผันผวนในตลาดแต่หุ้นของ Tesla ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่ม Magnificent Seven ยังคงพุ่งขึ้นกว่า 8% ในการซื้อขายหลังปิดตลาดอันเนื่องมาจากรายงานผลประกอบการที่ดีกว่าคาดการณ์นักวิเคราะห์มองว่า Tesla ยังมีแนวโน้มที่ดีในการเติบโตโดยเฉพาะในด้านกำไรที่สะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัวท่ามกลางการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า สถานการณ์ในครั้งนี้ยังเกิดขึ้นท่ามกลางข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤศจิกายน โดยนายโทมัสบากินประธานเฟดสาขาริชมอนด์ได้แสดงความเห็นว่าการพยายามควบคุมอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับเป้าหมายที่ 2% อาจต้องใช้เวลานานกว่าที่คาดการไว้ซึ่งหมายความว่าเฟดอาจต้องชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคต รายงานเบจบุ๊กจากธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเป็นการสำรวจข้อมูลทางเศรษฐกิจจาก 12 เขต ในสหรัฐชี้ให้เห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมอย่างไรก็ตามหลายบริษัทกลับรายงานว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นซึ่งสะท้อนถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ยังคงมีความแข็งแกร่ง แม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนักลงทุนยังคงเฝ้าจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในการประชุมเฟดครั้งถัดไปที่จะเป็นจุดสำคัญในการกำหนดทิศทางตลาดการเงินในช่วงเดือนข้างหน้า